บรรยากาศยามเช้าๆหมอกลงภูเขาด้านนู้น ยังสวยเลยน้อง สวยมาก ปลาก็กำลังขึ้นเรือก็กำลังมาเนี่ย <laughs> ขึ้นไวอยู่ เรือเขาเข้าจอดอ่าวนู่นวะ อุ้ยสูงไปวะ ข้ามมันนี่ ยิงสูงไปหน่อยนึง โอ้บาทแรกอ่ะบ่ถือใจพี่น้องเลย หันให้อย่างงามอ่ะ ชมพูเลย อุ้ยเห็นเบาเห็นเบาเอ้ยโมมายิงเอาเด้อ ปลาขึ้นเดือดเลย <laughs> ไม่รีบมาจะยิงก่อนนะ <laughs> ตัวเล็กมันจะขึ้นไป เห็นไหมเห็นไหม <laughs> เนียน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 แต่ยังไม่ใช่ตัวใหญ่นะนี่ก็ใหญ่นะเนี่ยสี่โลห้าโลเนี่ยเนี่ยตัวนี้ ขาววาบเลยพี่น้องสวยป่ะ ขึ้นสวยๆผู้ใดคันมือมาโลดอยากลองอ่ะ <laughs> มันขึ้นแบบนี้จริงๆปลานะไม่ได้ไม่ได้เมคนะไม่ได้นัดกับปลาไว้นะ <laughs> จังหวะปลาจะขึ้นเรือมาพอดีต้องลงเรือก่อน อย่าเฝ้าขึ้นเด้อ ปลาจะตื่นมาเนาะขึ้น ขึ้นเรือซัด ต้องลงเบาๆปลามันจะตื่น ขึ้นเรือมันจะซัดเรือดังตับตับตับปลาจะตื่นไหมเนี่ย โอ้ ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วมันจะขึ้นนี่ว่าแล้วว่าแล้ว <laughs> อย่าตื่นเด้ออย่าตื่นเด้อ โอ้ ปลาขึ้นแล้วพี่น้องเลย เกีย เฮ้ยไม่โดนหรอ โอ้ โดนไหมน่ะ โอ้โห ไปหมดแล้วปลา มันขึ้นท่าหักหัวออก มันไม่ได้หักหัวหาเรา โอ้อะไรเว้ยสองนัดแล้ววันนี้ไม่โดน <laughs> มันตื่นนั่นน่ะขึ้นไวแล้วน่ะ ปลามันขึ้นปีไวๆแล้ว ต้องยิงไวๆแล้วนะ รอให้มันขึ้นช้าไม่ช้าแล้ว ยิงมันไปทีหนึ่งแล้วอ่ะ แห้วอีกแล้วว่ะโม <laughs> เฮ้ย